น้องมา Sleeping, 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 sleeping. ค่ะ sleeping ค่ะ sleep, sleep, sleep. Sleeping, sleeping, sleeping. Sleeping, sleeping. Baby, you been sleeping, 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 sleep, sleep, sleep.
นี่ เอาไหมคะ
Yeah. Woohoo! Come on.
ไม่ต้องคุณยายไปทานข้าวไปทานนี่ต่อ สวัสดีขอบคุณค่ะก่อน
ขอบคุณค่ะ
เอาไปของคุณแม่เลยเอาไปของคุณแม่
ยังไม่กินนะ Yeah. Baby, coconut, just say. No. Coconut, coconut, coconut. วิ coconut นะคะโอ้น้องดู coconut ค่ะ
น้องนอน
Coconut, yeah, coconut too. Yeah, coconut.
ฮานะพูดกับน้องเบาๆลูกอย่าไปใกล้หูน้อง ต้องเอาไปให้น้องดูน้องมองไม่เห็นหรอกตอนเนี้ย
Coconut, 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 coconut. Circle, circle วงกลม circle, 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 circle น้องมองหาน้องกระโดดใหญ่
อ่ะนอนได้แล้วค่ะ นอน นอนเป็นตัวอย่างที่ดีของน้องลูกเห็นไหมน้องนอนอ่ะ
น้องเสียงดังเกินนะคะ
ฮานะน้องเสียงดังแหละฮานะเสียงดังไม่ใช่น้องเสียงดังหรอก อ่ะนอนได้แล้วลูกเร็วๆ
จับมือกัน น้องเสียงดังฟ้าหอม น้องสาวแล้วเนี่ย น้ำตาบ่อยมากเลยค่ะ
ฮานะหลับเร็วน้องก็หลับตามฮานะต้องทำตาม ให้น้องทำตามลูกเป็นตัวอย่างให้น้องทำตาม
ยังไม่หลับ เอาเราจะคือ ไม่หลับกินของขนาด ของขนาดแต่ก็ทิ้งก็ได้ น้องไม่หลับ
อืมตื่นมาค่อยทานลูกนอนกันไปก่อนนอนดีๆ
อยากรู้ว่านี้มันเป็นยังไง
เดี๋ยวค่อยทานเดี๋ยวแม่ไปแช่ตู้เย็นให้ป่ะ
ไม่ว่าไม่
มันจะได้เย็นๆชื่นใจนะคะ
น้ำมือจะ น้ำมือจะอึอึอึ น้ำมือจะสะอึก ใส่ตั้งนานน้องอะค่ะ ฉัน แต่วีควา แต่วีควา ถ่ายน้องถ่ายของพี่